สำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้ครับบทที่ ห้า นะครับ Unit ห้า นะครับ Help our planet นะครับ ช่วยโลกของเรานะครับ มาดูซิมีคำอะไร มี poster นะครับ ก็คือภาพโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับคำแรกนะครับคำที่สองก็คือ street นะครับแป๊บหนึ่งนะขอใช้แสงเลเซอร์กระสือแป๊บนะครับ street นะครับ ถนน taxi รถแท็กซี่นะครับ ostrich ostrich นะครับ แปลว่านกกระจอกเทศนะครับ reporter reporter ผู้รายงานข่าวเอามาดูข้อแรกนะครับ There are some car in the มีรถนะครับ อยู่ อยู่ที่ไหนดี อยู่บน อยู่ในถนนนะครับ in the street นะครับ ข้อสอง a จุดจุด is interview a woman นะครับ ใครกำลังสัมภาษณ์ผู้หญิงอยู่ ใครกำลังสัมภาษณ์ผู้หญิงอยู่ ตอบ a reporter นะครับ นักข่าวกำลังสัมภาษณ์ผู้หญิงอยู่ ข้อสามนะครับ The boys are in front of the เด็กผู้ชายนะครับ ที่อยู่หน้าของ poster อยู่หน้าโปสเตอร์นะครับ ข้อสี่ There is there is a จุดจุด opposite the poster อะไรอยู่ตรงกันข้ามกับโปสเตอร์ครับ A taxi นะครับ มีรถแท็กซี่นะครับ opposite แปลว่าในคำนี้นะครับ opposite แปลว่าตรงกันข้ามนะครับ the poster ก็คืออยู่ตรงข้ามกับป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ข้อ ห้า The poster has got the picture of an ostrich on it นะครับ ป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ มีรูปภาพนะครับของนกกระจอกเทศอยู่ข้างบนของมันนะครับ นักเรียนก็ทำไมครับนำคำศัพท์นะครับมาใส่โดยการวงคำแรกนะครับ paper paper กระดาษนะครับ glass glass แก้ว can can กระป๋อง bin bin ถังขยะนะครับ plastic plastic bag plastic bag ถุงพลาสติก newspaper newspaper กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ bottle bottle กระป๋องไอ้ขวดครับ sorry ครับ bottle แปลว่าขวด ต่อไปนะครับ ก็นำ A B C D E F นะครับ มาใส่ ข้อหนึ่งนะครับ We put rubbish in the เราทิ้งขยะลงใน Bin นะครับ ก็คือถังขยะนะครับ ข้อ สอง We read the เราอ่านอะไรดี หนังสือพิมพ์ก็คือ newspaper newspaper แปลว่าหนังสือพิมพ์นะครับ ข้อ สาม We write on เราเขียนบน เราเขียนบนกระดาษนะครับ paper paper นะครับ ข้อ สี่ There is water in the มีน้ำอยู่ใน มีน้ำอยู่ใน bottle bottle มีน้ำอยู่ในขวดนะครับ ข้อ ห้า นะครับ We put things in the เรานะครับ วางสิ่งของไว้ใน plastic bag plastic bag ไว้ในถุงพลาสติกนะครับ ข้อ หก นะครับ There is food in the มีอาหารอยู่ใน can นะครับ มีอาหารอยู่ในกระป๋องนะครับ food แปลว่าอาหาร can แปลว่ากระป๋องนะครับ ต่อไปเรามาดูซิพฤติกรรมของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีคำว่ามีคนชื่อเมย์ แอนนา แฮร์รี่ แล้วก็เบนนะครับ มาดูซิ recycle newspaper คนที่นำกระดาษหนังสือพิมพ์มา recycle ก็จะมีเมย์ มีแฮร์รี่นะครับ นักเรียนสังเกตที่ขีดถูก คนที่ขีดถูกก็คือคนที่ทำนะครับ write on two sides of paper นะครับ เขียนกระดาษ ทั้งสองหน้าก็จะมีแอนนานะครับ มีแฮร์รี่ มีเบนนะครับ reuse glass bottles นะครับนำขวดพลาสนำขวดแก้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ ก็จะมีใครบ้าง ก็จะมีแฮร์รี่ มีเบนนะครับ save water คือการประหยัดน้ำก็จะมีเมย์ มีแอนนา มีแฮร์รี่นะครับ ข้อ ห้า คือ put rubbish in the bin นะครับ ก็จะมีคนทิ้งถังขยะ คนทิ้งขยะในถังขยะนะครับ ก็จะมีแอนนา นะครับ มีเบนเอามาดูซิ ข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่า Do May and Harry recycle newspaper นะครับ May และ Harry recycle กระดาษหนังสือพิมพ์หรือไม่แล้วก็มาดูนะครับ May ขีดถูก Harry ก็ขีดถูก ทั้งสองต่างก็ recycle กระดาษหนังสือพิมพ์จึงตอบว่า yes they do they นะครับ เป็นการกล่าวถึงบุคคลบุรุษที่สามที่เรากล่าวถึงนะครับสองคนขึ้นไปใช้คำว่า they คือพวกเขานั่นเอง ต่อไปข้อสองจุดจุด May write on two sides of paper paper does นะครับ does ทำไมถึงใช้คำว่า does does ใช้นำหน้านะครับ ประธานหนึ่งเดียว May มีคนคนเดียวถูกไหม จึงใช้คำว่า does นำหน้านะครับ เมนะครับ เขียนกระดาษลงบนสองด้านหรือไม่ มาดูซิคำว่าเม กระดาษสองด้าน เม กากบาทก็คือไม่ ตอบ no เมเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ ถ้าผู้ชายใช้ he ผู้หญิงใช้ she เมเป็นผู้หญิงใช้คำว่า she ถูกไหมครับ she ปฏิเสธคือ doesn't นะครับ คือ does not นั่นเองครับ doesn't คำนี้นะครับ ไม่หล่อนไม่ได้ทำนะครับ ข้อ สาม do จุดจุด reuse glass bottle แอนนาและเมย์นะครับ ได้นำขวดแก้วกลับมาใช้ใหม่หรือไม่ เราก็มาดูแอนนาแล้วก็เมย์นะครับ ไม่ ไม่ จึงตอบว่าอะไรครับ no they don't นะครับ no they don't นะครับ no they don't นี่ก็คือนำ do มาเติม n apostrophe t มีความหมายว่าปฏิเสธนะครับคำว่านี้คำนี้นะครับ don't นะครับ don't ใช้กับอะไรบ้าง don't ก็ใช้กับ don't ใช้กับคำว่า I นะครับ you we they แล้วก็กริยาตั้งแต่สองคนขึ้นไป เอ้ย sorry ครับ ประธานตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ก็คือแอนนาแล้วก็เมย์ถูกไหมครับ มีสองคน ต่อไปข้อ สี่ does จุดจุด save water does Ben save water เบนได้ประหยัดน้ำหรือไม่ แล้วก็จะมาดูเบนสิ เบนประหยัดน้ำไหมช่องนี้ไม่กากบาทนะครับ จึงตอบว่า no เบนเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ เบนเป็นผู้ชายจึงใช้คำว่า he does แล้วก็ not ก็คือ doesn't นั่นเองถูกไหมครับ doesn't นะครับ ไม่เขาไม่ได้ทำมันดูว่าไม่ได้ประหยัดน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ ห้า does จุดจุด put rubbish in the bin นะครับ Does Anna เราก็มาดู Anna ได้ทิ้งขยะ ลงถังขยะหรือไม่ ขีดถูกคือได้ทิ้งก็คือ yes Anna เป็นชื่อผู้ชายผู้หญิงเอ่ย Anna เป็นชื่อผู้หญิงจึงใช้คำว่า she แทนนะครับ Anna นะครับ yes she does นะครับนำ does มาใส่ ถาม does ก็ต้องตอบ does นะครับอ่านี้ก็คือนำคำศัพท์มาเรียงนะครับ ข้อแรกคือ may recycle glass bottles นะครับ may นะครับ recycle ขวดแก้วนะครับ ต่อไปข้อ สอง do you write on two sides of paper นะครับ เธอได้เขียนกระดาษสองหน้าหรือไม่นะครับ ข้อ สาม they put rubbish in the bin นะครับ พวกเขาทิ้งขยะลงในถังขยะ ข้อ สี่ I put the cans in the recycle bin นะครับ ฉันทิ้งกระป๋อง หลายกระป๋องเลยนะครับ ในถังขยะรีไซเคิลนะครับ และก็ข้อ ห้า สุดท้ายนะครับ What do you do to help the planet นะครับ เธอทำอะไรบ้างนะครับ ที่ช่วยโลกของเรานะครับ planet planet นะครับ ดาว โลก ดาวเคราะห์อย่างเงี้ย planet